ขนมไทยอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ รายการขนมไทยอะไรเอ่ยมาแล้วค่ะ
สวัสดีคุณแม่ของเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ
แล้วก็สวัสดีคุณแม่ทุกท่านบนโลกใบนี้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ พวกเรารายการขนมไทยอะไรเอ่ย ก็เลยจัดกิจกรรมดีๆ ให้น้องๆได้มาร่วมทำขนมอร่อยๆด้วยกันค่ะ
ไหน วันนี้นี่พวกเรามากันกี่ครอบครัว
ใช่
11 ครอบครัว 11 แน่ใจเหรอนับแล้วเหรอ
โอ้โห น้ำหน่อยน้ำหน่อย1 2 3 4
11ครับ โอ้โห
โอ้โห 11ครอบครัวเยอะมากๆเลยนะคะ
11 ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่เฟยว่าเรามาร้อยมาลัยกันดีกว่า เพราะว่า พอเราร้อยเสร็จเนี่ยเราจะได้เอาไปให้คุณแม่ด้วยเก่งมากค่ะน้องเชฟฟี่
เพื่อให้แม่
แล้วเราเนี่ยต้องตั้งใจทำกันด้วยนะทำจนสุดหัวใจเลยต้องมีสมาธิด้วย โอเคไหมคะโอเค
โอเค
สัญญา
สัญญา คุณแม่ของพวกเราจะได้ภูมิใจ
ค่ะ แล้วการร้อยมาลัยนี่เฟยเห็นมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ
ค่ะ มีหลายแบบค่ะ
แบบไหนที่นิยมใช้มากที่สุดคุณ
ก็จะเป็นพวกมาลัยนี้ค่ะ ซีกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะเรียกมาลัยซีก
มาลัยซี
มาเลซี่
ค่ะ จะลองทำกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
งั้นเชิญเลยค่ะ ลองเลยค่ะ
ระวังแทงนะคะ
แล้วน้องๆนี่เคยร้อยมาลัยกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
หนูระวังเข็มด้วยนะ
ระวัง
ค่ะ
คะ หนูลองเลยค่ะ ดอกไม้ด้วยเลยค่ะ
จะจิ้ม
ดอกไม้ก็จะมีอยู่ข้างๆของน้องๆนะ ทั้งสองฝั่งเลย
หนูลองเลยค่ะ หนูเสียบเลยค่ะ ได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราจะไปทำวันนั้นมาเสียก็ได้
ค่ะ หนูอยากทำง่ายๆก็ได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
จะสลับฝั่งนี้
ทำได้ไหมคะ หนูลองเลยนะคะ หนูลองเลยค่ะ
ได้ไหมคะ
นี
มีดอก่ไม่มีดอกรัก
สลับเป็นกากบาท
หนูลองเลยนะคะ หนูได้ไหมคะนี่ เราเสร็จแล้วนะคะ หนูใช้ดอกรักจิ้มนี้เลยนะ
ไม่ของพี่เฟย์คือของน้องมันไม่เหมือนของพี่เฟย์อะ
ไม่เป็นไร
นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่หนูจะเสียบลงมาได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก
เหมือนกันทุกคน
ค่อยๆ
นี่นะคะ
พี่เฟย์
นะหนู
นี่แล้วหนู
คะ
จับให้มันไม่มี
ก็ ลงมา
เอาอันนี้ได้เป้า
ดอกรักหรอบอส
พี่เอาอันนี้ได้เป้าแต่ดอกรักอะค่ะแต่ไม่เคยร้อยดอกมะลิก็เลยร้อยไม่เป็น
ดอกรักอย่างนี้นะคะ หนูลองทำดูนะคะ ได้กันไหมคะ
แต่ดอกมะลิอาจจะง่ายดอกมะลิจะร้อน
ได้ไหมไม่งั้นหนูจิ้มเป็นดอกไปเลยก็ได้ไหม
เพราะว่าเราสีแค่ตรงกลางแค่นั้น
ดอกรักเหมือนสัญลักษณ์ของโรงเรียนเลยอะ
นะคะ
สัญลักษณ์แบบ
สวัสดีครับ สวยไหมคะ
ทำไมให้คุณแม่สวยไหมคะ ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณพี่มนต์มากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยตั้งใจสอนพวกเราร้อยพวงมาลัย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้องๆ หนูๆ นะคะ แวะมาที่สัมพันธ์ริเวอร์ไซด์ได้นะคะ พี่มนต์สอนอยู่ที่นี่นะคะ
โหได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ แล้วนอกจากเราจะมีกิจกรรมดีๆ นั่นก็คือการร้อยมาลัยไปให้คุณแม่แล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการทำขนมกับคุณครูใจดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ ดีค่ะ
ถ้างั้นไปกันเลยดีกว่า ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไป
ไป
อ้าว มาเลยค่ะ ไป มา เดี๋ยวพี่เฟย์ไปส่ง เข้าเลยค่ะ น้องๆ คะ ถ้าอย่างนั้นพี่เฟย์ว่าเรามาสวัสดีคุณครูพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ
สวัสดี
ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้เราได้มาพบกันนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่เรามาพบกันนะวันนี้คือวันอะไรคะ
วันแม่
ค่ะ วันนี้เราจะมีของขวัญให้คุณแม่กันนะคะแต่ที่สำคัญกว่านั้นวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับคุณแม่ก็คือ
ค่ะ
คุณแม่จะได้เข้ามาเป็นผู้ช่วยคุณลูก นะคะ เราจะทำดอกมะลิซ้อนนะคะ กับมะลิลานะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เย้
ดีใจกันใหญ่เลย
เพื่อนๆดีใจกันใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นี่พี่เฟย์นี่ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกเนี่ยได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันจริงไหมคะน้องปั้น
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เฟย์แต่ว่าเราก็กอดหอมแล้วก็ทำดีกับคุณแม่ได้ทุกวันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษแล้วก็ต้องทำอะไรพิเศษให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณครูคะเข้าคำถามแรกเลย
ค่ะ
ดอกมะลิเนี่ยค่ะ มันมีความหมายว่าอะไรเหรอคะ
คือดอกมะลิเนี่ยนะคะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความรักของแม่ที่มีต่อลูกเนี่ยเป็นรักที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นก็จะมี กลอนของท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็จะพูดให้ฟังนิดหนึ่งนะคะท่านก็เขียนไว้ว่ารักของแม่ดุจมะลิบริสุทธิ์
ค่ะ
กลีบจะลานก้านจะหลุดไม่หยุดหอม เราเลยคิดว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะที่สุดที่เราจะเอาดอกมะลิเนี่ยมาทำเพื่อให้ลูกได้รู้สึกว่าความรักที่แม่ดูแลลูกมาตั้งแต่เกิดเนี่ย ลูกควรจะตอบแทนคุณแม่อย่างไรบ้าง ดอกมะลิที่เราทำวันนี้เนี่ยนะคะเป็นขนมที่เป็นข้อข้องใจของคนไทย ส่วนใหญ่ที่ว่า สัมปันนีกับอารัวเนี่ยตัวเดียวกันหรือเปล่า เราก็ตอบคำถามมาตลอดเพราะว่าตัวเองอยู่กับขนมมาตั้งแต่เกิดนะคะนั่นก็เลยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เหมาะมากเลย เนื่องจากว่าสัมปันนีเนี่ยเป็นขนมไทยชนิดหนึ่งที่มีความหอมมากเลย แต่หอมต่อเมื่อเราใส่ปากแล้วละลายแล้วเราถึงทราบว่ามันหอม แต่ใส่ปากแล้วละลายนั่นคือเป็นผงนะคะทีนี้เป็นผงเรามาทำเป็นดอกมะลิไม่ได้ เราก็เลยต้องไปใช้กาวกาวก็คือ อารัวอารัวเนี่ยเป็นตัวที่เราเอาแป้งข้าวเหนียวมากวนกับกะทิกับน้ำตาล แล้วข้างในจะเหนียวนุ่มข้างนอกจะแห้งแข็ง จะเห็นเยอะมากเลยนั่นคืออารัว ถ้าเราเอาสองตัวนี้มารวมกันแล้ว เราจะได้ขนมที่ทำเป็นดอกมะลิ แล้วก็จะทำทั้งมะลิซ้อนได้แล้วมะลิลาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้แหละเป็นวันที่เราจะพิสูจน์ แล้วก็เชื่อว่าขนมชนิดนี้เนี่ยจะอยู่คู่ประเทศชาติไปตลอดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้วันนี้แล้วก็ทำตลอดไปนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามีกระทะที่เราจะคั่วแป้งนะคะ คั่วแป้งนี้เพื่อจะทำสัมปันนีเนี่ยเป็นขนมที่ใช้กะทิน้ำตาลแล้วก็แป้งมันเท่านั้นนะคะ สิ่งแรกที่ทำก็คือเราตั้งกระทะบนเตา ความร้อนไม่ต้องมาก การที่ดูว่าแป้งสุกหรือไม่สุกเนี่ยนะคะ ครั้งแรกที่ลงไปเนี่ยแป้งจะหนืดนะคะ แป้งจะไม่ปลิวนะคะ แต่เมื่อเรารู้ว่ามันสุกก็คือว่าแป้งจะเบามากเลยพอเขี่ยสะกิดนิดเดียวแป้งจะปลิวเลยค่ะ แป้งจะไปแล้วพอเรามือจับสัมผัสดูจะลื่นลื่นแล้วก็แบบว่าไม่ติดไม่หนืดก็คือความชื้นหายหมดแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเอาแป้งออกจากกระทะเนี่ยนะคะเราจะฉีกใบเตยเนี่ยใส่ลงไปนิดนึง ใบเตยเนี่ยเราจะล้างเป็นใบก่อนนะคะ เสร็จแล้วเวลาเรามาใช้ใส่ในกระทะเราจะไม่ใส่ในขณะที่ของเรายังเย็นอยู่ เพราะว่ากลิ่นหอมระเหยของเตยเนี่ยจะออกเมื่อโดนกลิ่นโดนความร้อนแล้วถึงจะกลิ่นออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ฉีกนะคะ เราจะฉีกต่อเมื่อเราจะเอาของขึ้นแล้วเนี่ยเราจะฉีกลงไปแล้วคนแค่5 วิเท่านั้นเองกลิ่นหอมระเหยจะออกมาที่แป้ง
ใช้แป้งอย่างอื่นได้ไหมคะ
ถ้าแป้งอย่างอื่นลักษณะของขนมที่ออกมาก็จะไม่เหมือนสัมปันนีนะคะ ก็คือใส่ไปในปากแล้วไม่ละลาย
อื
นะคะ
ม
พอเวลาเราฉีกเนี่ยนะคะฉีกเนี่ยกลิ่นหอมระเหยออกมาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้เด็ดแบบนี้นะคะ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยแล้วคนนะคะ
ถ้าอยากให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แป้งเริ่มฟุ้งออกมาแล้วค่ะ
ค่ะเริ่มฟุ้งค่ะ นี่พอเริ่มฟุ้งเนี่ยก็จะสุกนี่ไฟอ่อนมากเลยนะคะ
ไหนใครอยากทำแล้วบ้าง โอ้โห
<laughs> วิธีการกวนแป้งคนแป้งก็สุกแล้ว แล้วก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อนที่จะออกอยากให้เด็กออกมาดมกลิ่นของแป้งกับใบเตยนิดนึงใครจะอาสาคะ
ค่ะ
มาเลยค่ะ
น้องเชฟปี้ละกันเนาะ
หลายคนค่อยๆมาคนหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวได้ดมกัน
มาเลยค่ะ
ขนมไทยอะไรเอ่
ใช่แล้ว
ตะกี้เราคั่วแป้งแล้วนะคะ
ค่ะ
รายการต่อไปก็คือการทำน้ำกะทินะคะน้ำกะทิให้เป็นน้ำเชื่อมก็คือเราจะเอากะทิเนี่ยค่ะใส่ไปในกระทะโดยไม่ต้องล้างนะคะให้มันมีแป้งตัวนี้เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องไปผสมกันอยู่แล้วนะคะใส่น้ำตาล1ถ้วยลงไปเลยค่ะ
อ๋อนั่นคือน้ำตาลทรายเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันป่นมันป่น
ค่ะ ค่ะมันป่นค่ะแล้วเราก็คนให้ละลายค่ะแล้วคนให้ละลายเลยค่ะ
คล้ายๆแป้ง เอากระทะไปทำกะทิ
เอากระทะนะคะน้องปั้นงงนิดหน่อย
ค่ะ เดี๋ย วเราให้มีกิจกรรมของเด็ก ร่วมอาสาทีละ2คนนะคะขอเชิญ2คนแรกก่อนแล้วกัน โอเคหนูยืนทางนี้ลูกจับไม้พายแล้วคนโอเคคน เห็นไหมน้ำตาลป่นแล้วละลายเร็วไหมครับ เห็นไหมครับละลายเร็วนะครับเอาให้เพื่อนนิดนึงลองคนดูสิคะว่าน้ำตาลละลายเร็วไหมคะแป๊บเดียวละลายแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้น้ำเชื่อมมาใช้แล้วนะคะคนค่ะ
อีกคนนึงอีกคนนึง
โอเคค่ะเห็นไหมคะน้ำเชื่อมละลายแล้วนะคะหนูคนค่ะเห็นไหมน้ำตาลละลายแล้วนะคะนะ นี่แหละค่ะกลับไปบ้านไปทำไหมคะ ทำไหมคะกลับไปบ้านไปทำนะคะหอมไหมคะ หอมไหมคะหอม เก่งจังเลย
เราได้ขนมที่รูปสวยแล้วก็รวยรสด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะแน่
ใช่แล้วค่ะน้องปั้น
อันนี้เราเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะถึงขั้นตอนที่ทุกคนจะได้ผสมแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะได้มาตักแป้งแล้วก็ตักกะทิแล้วก็มาผสมกันดีไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งกะทิออกมาส่วนหนึ่งแล้วเหลือไว้ในกระทะนิดนึงเพื่อให้เด็กๆได้ดูว่าอารัวเนี่ยเมื่อใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปแล้วเนี่ยมันรวมตัวกันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะเทออกส่วนหนึ่งนะคะ นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือ แป้งข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแค่เพียงว่าเมื่อรวมตัวแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวใช้กะทิมาจางแป้งนิดนึงนะคะพอเอากะทิกับแป้งใส่รวมกันแล้วเราก็คนให้ละลายนะคะ คนให้แค่ละลายไม่ต้องใสมากเพราะว่าในนั้นมีกะทิอยู่แล้วนะคะเมื่อลงเอาไปคนในกะทิ ที่อยู่ในนี้นะคะก็จะสุกเร็วขึ้นนะคะขนมไทยเนี่ยวิจิตรมากๆขั้นตอนอะไรต่างๆก็เยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
เอาคืน
แต่พอเราทำออกมาแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจแล้ว อันนี้ก็คือรูปร่างสวยมากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เราก็จะกวนไปจนกว่าแป้งจะจับตัวกันนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้คืออาลัวที่สำเร็จแล้ว แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราบอกว่ามันจะเป็นกาวมารวมกับตัวสัมปนีแล้วมาเป็นดอกมะลิที่เราจะทำวันนี้นะคะ น้องออกมา2คนนะคะ มาตักแป้ง ตักน้ำกะทิที่เราทำตะกี้นี้ แล้วก็กลับไปคนให้คุณแม่ช่วยดูนะคะใช้นี้ตักอันนั้นใช้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะ นิดเดียวนิดเดียวพอแล้วค่ะ โอเค แล้วหนูเอาพายให้น้องหนูพายให้น้องค่ะ โอเคไปที่แป้ง ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ ใส่ไปแล้วก็น้ำพอแล้วค่ะพอแล้ว โอเคนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง นิดหนึ่งได้แล้วครับเก่งมากเลยเอาเทไปที่แป้งลูก ที่นิดหน่อยของน้องพอดีไหมค่ะเอาเทไปเลยเทไปเลยค่ะอ่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะเอาค่ะตักเลยค่ะ โอเคค่ะค่ะ ตักเลยค่ะ วันนี้ได้ทำสวยแน่เลยเนี่ย แป้งใส่ค่ะ โอเคค่ะตักเลยนะ เราจะเข้ากันแล้วก็ใช้มือแล้วนะคะ ใช้มือจับรวมกันเลยได้ค่ะ ใส่ไปเติมแป้งได้ อันนี้น่าจะพอดีค่ะน่าจะพอดีเดี๋ยวครูดูนะคะ น่าจะพอดี พอดีเลยค่ะ
โอเคที่พี่ปั้นเนี่ยมิ้นทำเอง น่า นี่
ได้
ใช้ได้นะ
แล้วค่ะ เราจะเริ่มการทำดอกมะลิถ้าสมมุติว่าเราทำดอกมะลิตูมเราจะต้องใช้สีเขียวค่ะใส่ที่ก้านก็คือหยิบแป้งขึ้นมานะคะพอได้แป้งขึ้นมาแล้วคลึงให้กลมก่อนนะคะพอได้กลมแล้วใช่ไหมคะจับตั้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยค่ะจับตรงเนื้อเนี่ยค่ะดึงขึ้นมาเรื่อยๆให้เป็นแหลมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเราจะได้เอาไว้ถือที่ก้านนะคะ เนี่ยเป็นแบบหยดน้ำใช่ครับเดี๋ยวพอเราทำตูมแบบนี้แล้วนะคะเราจะมาตัดแบ่งนะคะตัดแบ่งเป็น5ชิ้น แบ่ง2ส่วน ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอ่ะเพื่อจะตัด2กลีบอีกส่วนหนึ่งจะใหญ่หน่อยเนี่ยจะตัด3กลีบรวมแล้วดอกมะลิเราจะมี5กลีบนะคะเราก็แบ่ง2ส่วนนะคะ ค่ะ พอได้5แล้วคลี่ออกค่ะ พอคลี่ออกแล้วเนี่ยกดไปกับนิ้วค่ะ กดไปกับนิ้วก่อนพอ5แฉกแล้วใช้ไม้จับแบบนี้กดแต่ละกลีบนะคะกดครั้งเดียวไม่ต้องกลิ้งเลยนะคะพอครบ5กลีบแล้วเดี๋ยวเราหงายดอกขึ้น นี้พอเห็นเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยไม้จิ้มฟันจะมีอยู่1อันนะคะมันยังไม่เหมือนดอกมะลินะคะมันต้องมี รูก่อน มันถึงจะเหมือนนะคะ ถ้าเป็นดอกมะลิซ้อนของคุณแม่นะคะแป้งจะก้อนใหญ่กว่าดอกมะลิลา แป้งจะก้อนเท่านี้ก้อนใหญ่กว่าดอกมะลิลานะคะพอได้แป้งก้อนนี้มาแล้วนะคะกดให้แบนนะคะเสร็จแล้วใช้สีชมพูนะคะวางใส่ไปตรงกลางแล้วหุ้มให้มิดค่ะพอหุ้มมิดแล้วเนี่ยคลึง พอคลึงให้กลมแล้วจัดรูปแบบพร้อมที่จะทำดอกมะลิเสร็จแล้วแหนบที่ให้ไปนะคะเสียบเข้าปลายด้านแหลมนะคะเข้าตรงด้านนี้เลยเข้าเนี่ยนะคะเข้าตรงด้านนี้หนีบ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้ค่ะหนีบกลีบเล็กๆเนี้ยค่ะรอบเลย1รอบนะคะรอบที่2เนี่ยเราตั้งขึ้นนะคะตั้งเนี่ยค่ะแหนบเนี่ยขึ้น ค่ะ อันนี้เราก็เสร็จแล้ว1ดอก ลองทำดูถ้าใครไม่ได้เดี๋ยวไปหาค่ะ จะแจกสีคนละ3 3นะคะ ถ้าแป้งใครแข็งเกินไปเติมน้ำได้นะคะ กดแล้วหนูก็หันไปนี้ค่ะแล้ว กดให้แบนค่ะค่ะเนี่ยค่ะกดนี้ค่ะ สวยค่ะคุณแม่ทำสวยของลูกละครับ ลูกทำมะลิซ้อนไหมมันมะลิลาใช่ไหมครับ มะลิลาเอามะลิลาหนูก็ทำเล็กๆแค่นี้ก็พอลูกนะครับ นะ
เอาใหม่
ได้ค่ะถ้ารั่วไปเติมน้ำนิดนึงนะ อ๋อไม่รั่วค่ะไม่รั่วกำลังดีกำลังดีกำลังได้ดูค่ะลูก อ๋อค่ะอันนี้ได้ สวย กดตรงนี้ด้วย แล้วหนูก็หมุนตรงนี้ลูก แล้วหนูก็ กดใกล้ๆหนูจะได้มองเห็นลูก เดี๋ยวอันนี้หนูก็ต้องหันไปทางนี้
แอบกินชิ้นหนึ่งได้ปะ
กันยานิ้วนี้ถนัดไหมนิ้วนี้ถนัดไหม ถนัดหนูทำอย่างนี้กดข้างหน้าลูกหนูต้องกดเข้าอย่างนี้ หนูต้องกดอย่างนี้กดทางนี้
ขนมสำปันนีจัดได้ว่าเป็นขนมไทยโบราณที่นิยมใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆ เป็นขนมชั้นดีที่ทำไว้สำหรับเลี้ยงพระ เลี้ยงแขกบ้านแขกเมือง มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับทำกันได้ทั่วไปทั้งในวังและตามบ้านเรือน เพราะเป็นขนมที่ทำง่าย รับประทานอร่อย เพียงแต่หากเป็นขนมทำในวัง เพื่อเทียบสำรับถวายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ขนมจึงต้องมีความวิจิตรประณีตในทุกขั้นตอนเลยนะครับ ด้วยการใช้น้ำลอยดอกมะลิ และอบควันเทียนให้หอม อัดพิมพ์ให้แน่น ขนมก็จะออกมาสวย ส่วนใหญ่เราจะเคยเห็นขนมสำปันนีนิยมกดแป้งลงในพิมพ์ แล้วเคาะออกมาเป็นรูปสวยงาม แต่วันนี้พวกเราขอปั้นขนมสำปันนีเป็นรูปดอกมะลิ เพื่อจะมอบแทนใจให้คุณแม่ในวันสำคัญนี้นะครับ
แล้วความจริงนี่ต้องเอาไปนึ่งก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ต้องค่ะเพราะว่าขั้นตอนตั้งแต่ที่เราทำตอนแรกทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะข้อที่1คั่วแป้งแล้วสุกแล้วใช่ไหมคะมาอบ
ค่ะ
นะคะขั้นตอนที่2คือต้มกะทิกับน้ำตาลแล้วถึงเอา2ส่วนนี้มาผสมกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดสุกแล้วพร้อมที่จะทานได้เลยสำหรับวันแม่นะคะเรามีขวดโหลเนี้ยค่ะนะคะให้บรรจุผลงานของเราที่เราเริ่มทำตั้งแต่แรกมาเพื่อ คุณแม่ถ้าดอกไม่สวยเนี่ยวางลงไปโดยไม่ต้องเสียบก็ได้ค่ะนะคะวางลงไปในนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเริ่มจัดพร้อมๆกันนะคะเราจะเริ่มเอาดอกที่ไม่สวยนะคะดอกที่ไม่ค่อยสวยวางเป็นฐานข้างล่างไว้ก่อนค่ะ เราวางสักประมาณ5ดอก นะคะวางอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้ดอกที่เสียบกับใบอะค่ะวางพิงไว้อะค่ะ วางพิงไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมคะวางไว้โดยรอบอย่างเงี้ยค่ะล้อมรอบ3ดอก4ดอกก็ได้นะคะพอเห็นมีใบเขียวๆลงไปแล้วจะสวยขึ้นอีกนะคะถ้าเห็นมีใบพอประมาณแล้วประมาณ 6-7 ใบเนี่ยนะคะที่เหลือก็คือเอาดอกใส่ได้เลยเพราะถ้าใบมากเกินไปเกรงว่าจะไปบังดอกมะลิหมดนะคะ
จะได้มีหลากสีแค่นี้แหละนะกินไปแล้ว
หลากหลายสีใช่แล้ว โหลหนึ่งประมาณ10กว่าดอกอะค่ะก็เต็มละ นะคะ เพราะเดี๋ยวเรามีพวงมาลัยอีกใช่ไหมคะ
จัดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ต้องทำอันนี้หรือเปล่าอ่ะ
ได้ค่ะ
กินเลย กินเลยนะ
เฮ้ย
กินเลย อยากกินใบแค่นี้เลย
เสียงดอก
ส่วนผสมของขนมสำปันนีดอกมะลิ แป้งมันครึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวเหนียว2ช้อนโต๊ะ กะทิ3ถ้วยตวง น้ำตาลทราย3ถ้วยตวง
เสร็จกันหรือยังคะ โอ้โห เอ๊ะน้องแป้งคะรู้สึกว่าเหมือนจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะคะ
คะ อะไรอะคะพี่เฟย์
แหมน้องแป้งลืมไปแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยต้องสร้างความประทับใจให้แม่อีกอย่างหนึ่งที่เมื่อเช้าเราได้ทำกันเอาไว้ยังไงคะ อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก น้องๆรู้กันแล้วใช่ไหม อย่าเพิ่งบอกคุณแม่นะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราเนี่ยขอจัดที่ก่อนดีกว่า โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
จัดพื้นที่ก่อนนะ
โอเคค่ะ
ไป
ขนมไทยอะไร
ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนไหว้คุณครูแทนน้องๆนะคะ
มาลัยมะลินี้นะคะ พวกเราก็ร้อยกันมานะคะ ด้วยความตั้งใจอยากจะมาให้คุณครูโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ พวกเรานี่ก็ถือว่าคุณครูนี่เป็นคุณครูที่ใจดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตลอดชีวิตทุ่มเทกับขนมไทยมาตลอด และคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดที่เป็นวันเริ่มต้นในการเริ่มต้นให้เด็กได้รู้จักขนมไทยแล้วก็อยากจะมองเห็นอนาคตของเด็กของเราก็รู้สึกว่าดีใจด้วยเวลาน้อยนิดนะคะเขาทำงานออกมาเหมือนกับเราได้ฝึกกันมาก่อนแล้วนะคะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วพวกเราก็ชื่นชมด้วยใช่ไหมครับว่าผลงานของเราดีใช่ไหมคะนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็ดีใจค่ะนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับทางรายการ ติดต่อมาได้เลยที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ย Thaipbs 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 0210 หรือทางอีเมล Khanomthai@thaipbs.or.th และชมรายการย้อนหลัง พร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.thaipbs.or.th/ขนมไทย และทาง Facebook ของเรานะครับ ชื่อว่า Khanomthai Thaipbs ครับ
วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการขนมไทยอะไรเอ่ย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เฟย์น้องปั้นแล้วก็น้องๆทุกๆคนเนี่ยขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ น้องๆถ้าอย่างนั้นเราไปไหว้คุณพ่อคุณแม่กันดีกว่า
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน
ดีใจที่ลูกได้รู้จักได้เห็นว่าพวงมาลัยที่เคยกราบแม่เนี่ยมีที่มายังไง
สอน
รายการก็ช่วยในเรื่องคือความรู้ช่วยให้เด็กๆสามารถรู้ว่า ขนมอันนี้มีวิธีการทำยังไง
ดีใจค่ะ แล้วก็สนุก
มีความสุขค่ะ แล้วก็อยากให้เขาเป็นเด็กร่าเริงแบบนี้ตลอดค่ะ
หนูได้ทำดอกกุหลาบอะค่ะ
ดอกกุหลาบหรือดอกมะลิ
หนูได้ทำดอกมะลิอะค่ะ
ต้องการ